เพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูสวนกล้วยอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ไม่ใช่เรียกว่าสวน <laughs> เพราะมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอยู่ไม่ไกลจาก ตรงที่ผมปลูกนะครับ ตรงนี้จะเป็น พื้นที่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าการดูแลก็คือ มัน คนละคนนะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำเขา ไปนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ค่อยจะเชื่อฟังเท่าไหร่ <laughs> คือเหมือนกับหลักการเขาก็เยอะเหมือนกันนะครับ เขาก็ ใช้ไม้ค้ำ คือผมแนะนำเขาว่า ถ้าจะปลูกกล้วยนะครับ คือ เวลาเห็นกล้วยออกมาเยอะๆอย่างแบบนี้นะครับ คือเขาจะเอาไว้หมดเลยนะครับ เขาจะไม่ได้ตัดทิ้ง คือผมแนะนำเขาบอกว่า ให้เอาไว้สัก ต้นสองต้นก็พอนะครับ เพราะว่า หนึ่งคือ มันจะช่วยให้ลำต้นมันใหญ่ อย่างต้นนี้นะครับลำต้นมันจะใหญ่ ที่จริงแล้วด้านข้าง ต้นสองต้นนี้ คือไม่ควรเอาไว้นะครับ คือน่าจะเน้น ผมแนะนำบอกว่าเน้นแค่ เอาหน่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ แต่แถวนี้หน่อพันธุ์สมบูรณ์ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ อย่างตรงโน้นก็ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ หน่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ อย่างตรงนี้ก็ ต้นนี้ก็ ไม่สมบูรณ์นะครับ เห็นแบบนี้ คือ หน่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ เขาจะเป็น หน่อขึ้นมาแบบ เป็นแหลมๆนะครับ ปลายแหลมๆนะครับ อย่างพวกนี้ขึ้นไปก็ต้นไม่ใหญ่นะครับ ดูจากต้น แม่เขานะครับ ก็จะประมาณ นี้นะครับ ไม่ใหญ่ ส่วนมาดูว่าทำไมถึงผมบอกเขาว่าให้ตัดออกนะครับ เพื่อให้ ไว้เพียงต้นเดียวหรือว่า เอาไว้ ไม่เยอะนะครับ อย่างต้นนี้ เพื่อนๆสังเกตไหม เขาจะไม่เยอะ คือต้นมันก็พอๆกับต้นนั่นแหละ คือเวลามันออกปีมา มันก็จะมีลูกเล็กแล้วก็ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันก็สมส่วนกับตัวเขานั่นแหละ เพราะว่ามันเลี้ยงลูกไม่ไหวนะครับ อย่างตรงนี้ถ้าอยากให้ลูกกลมลูกใหญ่ อย่างนี้ก็ต้องเอา ออกไปนะครับ คือเหลือไว้สัก5 หวีพอนะครับ คือ ถ้าเอาไว้เยอะ แม่เขาก็เลี้ยงไม่ไหวนะครับ อย่างตรงนี้ก็ เอาไว้เยอะเกินนะครับ มันก็ ทำให้ลูกไม่ใหญ่ต้นก็ ไม่ใหญ่ด้วยนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ผมเคย มาบอกเขาไว้นะครับ ว่าให้ เอา ตัดลูกเขาออกนะครับเขาก็ตัดแต่ว่า ก็ได้เป็นลูกที่ใหญ่ขึ้นคือช่วงที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ ช่วงที่มาแนะนำ มันก็จะได้ลูกที่ใหญ่นะครับ คือ ช่วงที่เขากำลังออกปีนะครับก็ ไม่ให้เอาต้นลูกไว้เยอะนะครับ อย่างพวกนี้เขาก็ทยอยตัดออกนะครับ ตัดออกเพราะว่า จะได้เลี้ยงต้นแม่เขาอย่างต้นนี้ก็ พอตัดออกปุ๊บ ลำต้นก็ เริ่ม เจริญเติบโตคือเริ่มต้นใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างต้นนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ แต่เจ้าของเขาไม่ค่อยได้มาดูแลนะครับนานๆจะมาก็ มาค้ำ ไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าลมแรง ส่วนการตัดอะไรต่างๆเขาก็ นานๆมาทีครับ ส่วนแถวนี้ก็ไม่ค่อยมี หน่อที่สมบูรณ์เลยนะครับมีแต่หน่อแบบ อย่างพวกโน้นก็ไม่สมบูรณ์นะครับเป็นหน่อพันธุ์ที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์พอไปเราไปปลูกนะครับหรือว่าเราปล่อยไว้ ต้นมันก็จะไม่ใหญ่นะครับ สังเกตได้ครับ อยู่บริเวณเนี้ย ต้นไหนที่ใหญ่แสดงว่าต้นนั้น หน่อเขามันสมบูรณ์เป็นหน่อที่ เกิดขึ้นมาแบบ จะเป็นแหลมๆหน่อยนะครับโคนใหญ่ๆแหลมๆแต่พวกเนี้ยจะเป็น เล็กๆนะครับอย่างพวกเนี้ย หน่อพันธุ์นี้ก็จะเป็น เหมือนจะแหลมนะครับแต่ว่า โครงสร้างต้นมันเล็ก แต่ว่าถ้าเรามี พวก ปุ๋ยดินดีๆก็อาจจะช่วยให้ลำต้นใหญ่ขึ้นได้นะครับ อย่างต้นนี้ก็ กำลังสวยเลยนะครับ ต้นนี้ก็กำลังสวย ถ้าบำรุงดีๆก็น่าจะ ได้ผลผลิต ดีนะครับ อย่างตรงนี้ก็เยอะครับ ไว้เยอะเกิน พอเยอะเกินปุ๊บลูกก็จะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ก็คือเขาไม่ค่อยได้ สนใจเท่าไหร่นะครับนานๆมาดูที เดี๋ยวจะพาไปดูเครือหนึ่ง ตรงนี้คือเป็นเครือที่ ไม่รู้ภาพชัดไหม คือ เจ้าของเขาเสียดายนะครับ อาจจะมืดๆหน่อย คือเขาเห็นมันออกเยอะ พอมันออกเยอะแล้วก็เอาไว้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ผลสรุปก็คือได้ลูกที่เล็กนะครับ เพราะว่าต้นแม่เขาเลี้ยงไม่ไหวนะครับ อันที่จริงต้นแม่เขาก็ใหญ่นะครับ ลำต้นใหญ่ ใหญ่ แต่ว่าพอมาเจอลูกที่เยอะ แล้วก็มีบรรดาเพื่อนๆเยอะนะครับ มันก็ส่งผลไปถึงตัวลูกนะครับ คือมันทำให้ลูกไม่กลมไม่ใหญ่นั่นแหละนะครับ ดีไม่ดีก็สุกในช่วงที่ยังเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าตรงที่ดูแลนะครับกับไม่ค่อยสนใจเลย นานๆมาดูทีความแตกต่างมันนะครับ อย่างตัวนี้ก็ต้นมันเล็กเนาะ แต่ว่าก็ยังออกมาลูกกลมใหญ่นะครับ เพราะว่าตัดออกคือไม่ได้เอาไว้เยอะ ก็เน้นคุณภาพของหวีนะครับ ก็กลมใหญ่ครับผม ส่วนตัวนี้ก็ได้ดูแลดีนิดนึงนะครับ เอาทันก็คือยังตัดพวกต้นหน่อข้างๆออกทันนะครับ เพราะว่าถ้าเอาหน่อข้างๆไว้เยอะ มันก็แย่งสารอาหาร ทีนี้มันก็จะส่งผลถึงเครือนี้เลยนะครับผม ก็เอามาฝากกัน ภาพสวยๆแบบนี้นะครับ วิวบรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนตกเพิ่งหยุด ก็เอามาฝากกันนะครับ กับสำหรับกล้วยนะครับ คนที่ชอบกล้วยๆ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ